บสปสช ค่ะได้อนุมัติจัดซื้อชุดโคชุดตรวจโควิดกว่า แปดล้านห้าแสนชุดนะคะในวงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะแจกให้กับประชาชนตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะ นายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีเลขาธิการสปสชบอกนะคะว่าวันนี้มีการประชุมบอร์ดสปสชวาระพิเศษค่ะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานและมีมติเห็นชอบให้เพิ่มชุดตรวจเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค ในวงเงินเบื้องต้น หนึ่งพันสิบสี่ ล้านบาท เพื่อให้หน่วยบริการนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทุกคนทุกสิทธิ์ต่อไปหลักการก็คือให้ความสำคัญกับประชากรทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าแรงงานต่างด้าวเพื่อให้หาเชื้อได้ครอบคลุมที่สุดคาดการณ์นะคะว่าจะใช้ราวประมาณ แปดล้านห้าแสนชิ้นและประชาชนสามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย Antigen Test Kit เองในช่วงระหว่างเดือนสิงหาถึงกันยายนนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเห็นชอบหลักเกณฑ์การจ่ายเงินชดเชยสำหรับบุคลากรที่จัดการศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในวงเงินเหมาจ่าย สองพันห้าร้อย บาทต่อศพซึ่งรวมอุปกรณ์ป้องกันตัวและถุงเก็บศพแล้วนะคะทางบสปสชยังเห็นชอบให้ประชาชนสามารถเข้ารับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ทั้งการฉีดวัคซีนบริการกักกันโรคหรือว่าอื่นๆที่ไหนก็ได้นะคะโดยไม่จำเป็นต้องไปหน่วยบริการประจำค่ะ